ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 6417 เวลานี้ ภายในใจจางเอ้อเหมายินยอมแพ้อย่างราบคาบ เขารู้ว่าระดับของตนเองไม่ใช่คู่มือโจวเหลียงหยุน หากยังดึงดันสู้ต่อในเรื่องนี้ เกรงว่าจะสร้างปัญหาให้ตัวเองเพิ่มมากยิ่งขึ้น บัดนี้เขาเข้าใจอย่างชัดเจน หากต้องการแก้ไขปัญหานี้ให้จบสิ้น เหลือเพียงหนทางเดียวคือทางเซียวฉางคุนคงมีเพียงต้องให้เซียวฉางคุนยอมรับความจริงนี้เท่านั้น ไม่มีหนทางอื่น ดังนั้น เขาทำได้เพียงรอเซียวฉางคุนไปถึงดูไบ โทรหาเขาเพื่อร้องขอความเมตตา หากยังไม่ได้ผล คงต้องใช้เงินทั้งหมดที่มีในมือมอบให้เขา คิดเสียว่าสูญเสียความมั่งคั่งกำจัดภัยพิบัติ จ่ายเงินซื้อบทเรียน เวลานี้บนถนนโบราณ เรื่องราวของโจวเหลียงหยุนแพร่กระจายออกไปอีกครั้งแต่เดิมมีคนไม่น้อยคิดว่าโจวเหลียงหยุนได้รับพระพุทธรูปสำริดสมัยราชวงศ์ซ่งเหนือ คงมีการปกปิดข้อมูลบางเรื่องต่อเจ้าของเดิม แต่เมื่อวิดีโอถูกเผยแพร่ออกไป ทุกคนเห็นถึงความโดดเด่นของบุคลิกภาพและจริยธรรมทางธุรกิจของเขา ที่ปรากฏในวิดีโอ มองทั่วทั้งถนนโบราณไม่อาจหาบุคคลที่สองได้ ควรทราบว่าโจวเหลียงหยุนได้ยื่นข้อเสนอต่างๆมากมายให้อีกฝ่ายติดต่อกันข้อเสนอที่ส่งผลกำไรมากที่สุด เขาเต็มใจเก็บกำไรไว้เพียง 10% เท่านั้น สำหรับจริยธรรมทางธุรกิจที่ซื่อสัตย์เช่นนี้ ทั้งประเทศเกรงว่าไม่มีใครเทียบเขาได้ อย่าว่าแต่วงการวัตถุโบราณที่เต็มไปด้วยอุบาย เป็นผลให้ข่าวลือทั้งหมดเกี่ยวกับโจวเหลียงหยุนในวงการวัตถุโบราณในจินหลิง เป็นความคิดเห็นเชิงบวกทั้งหมด ทั้งเพื่อนร่วมอาชีพ นักสะสมและผู้คิดจะขายวัตถุโบราณต่างเห็นเช่นเดียวกัน สิ่งนี้ทำให้โจวเหลียงหยุนได้รับชื่อเสียงอย่างสมบูรณ์ ตั้งแต่ช่วงบ่าย มีลูกค้าหลั่งไหลไม่ขาดสายมาที่ร้านเจิ้นเป่าซวนเพื่อให้เขาประเมินสมบัติ เนื่องจากการประเมินสมบัติต้องเสียค่าใช้จ่าย แน่นอนว่าทุกคนอยากได้ผู้ที่มีระดับมืออาชีพยอดเยี่ยม และมีมาตรฐานจริยธรรมที่สูงเพียงพอ ท้ายที่สุดไม่ใช่เรื่องแปลกในวงการโบราณวัตถุมักได้ยินเรื่องผู้ประเมินราคาที่ฉ้อฉลและหลอกลวงผู้คนอยู่เสมอ ทรยศต่อทักษวิชาชีพตนเอง เห็นสิ่งของที่ดีของลูกค้ากลับจงใจปกปิดข้อเท็จจริงว่ากล่าวในทางร้าย ใช้คำพูดโน้มน้าวล้างสมองลูกค้า สุดท้ายรับซื้อของดีในราคาต่ำทำกำไรมหาศาล เมื่อเปรียบเทียบกัน โจวเหลียงหยุนมีข้อได้เปรียบมากกว่าอย่างแน่นอนในขณะที่โจวเหลียงหยุนมีชื่อเสียงบนถนนโบราณ ชื่อเสียงของคนอีกผู้หนึ่งก็เพิ่มสูงขึ้นมากเช่นกัน คนผู้นี้คือผู้จัดการคนปัจจุบันของจี้ชิงถัง เฉินยูเฟย เพียงแต่ชื่อเสียงที่เพิ่มสูงขึ้นของเฉินยูเฟยนั้นเป็นไปในด้านลบทั้งหมด เวลานี้เขากลายเป็นตัวตลกยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการโบราณวัตถุจินหลิงทั้งหมด เขาปฏิเสธพระพุทธรูปสำริดราชวงศ์ซ่งเหนือ ไม่เพียงเขามองไม่ออกถึงอายุและคุณค่าที่แท้จริงของสิ่งนี้ แต่ยังเข้าใจผิดว่าเป็นของเลียนแบบสมัยราชวงศ์หมิง ทั้งยังพูดจาคารมคมคายต่อหน้ากล้อง แต่พูดไม่ถูกแม้แต่จุดเดียว การมีผู้ไร้ความสามารถเช่นนี้บนถนนโบราณ เป็นผู้จัดการร้านค้าใหญ่ที่สุดในถนนโบราณ ช่างเป็นเรื่องน่าอายอย่างแท้จริง ตอนนี้เมื่อกลับมาดูวิดีโอที่โพสต์ทางออนไลน์เมื่อวันนี้ นี่เป็นการประหารชีวิตเฉินยูเฟยในที่สาธารณะ เวลานี้ความคิดเห็นใต้วิดีโอนั้นพลิกกลับ 180 องศา เดิมทุกคนยกย่องเฉินยูเฟยเรื่องสายตาเฉียบแหลมของเขา มีคำวิพากษ์วิจารณ์โจวเหลียงหยุนถูกหลอกลวง แต่ตอนนี้ทุกคนต่างโพสต์เยาะเย้ยเฉินยูเฟยที่ด้านล่างของวิดีโอ ความคิดเห็นที่โพสต์เมื่อเช้ามียอดไลค์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โจวเหลียงหยุนขายพระพุทธรูปสำริดในวิดีโอนี้ราคา 20 ล้าน เมื่อดูวิดีโอนี้ ผู้จัดการเฉินคนนี้เป็นเรื่องตลกยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการโบราณวัตถุจินหลิงในรอบหลายปีนี้ บอกของสมัยราชวงศ์ซ่งเหนือเป็นของเลียนแบบสมัยใหม่ คำพูดเขาทั้งน่าฟังทั้งยังสมเหตุสมผล ทัศนคติที่แข็งแกร่งเช่นนี้ทำให้ชวดเงิน 20 ล้าน เฉินยูเฟยคนนี้คงทำให้ฉันหัวเราะได้เป็นปี มีคนจำนวนมากเข้ามาตอบกระทู้ เกือบทั้งหมดเยาะเย้ยเฉินยูเฟยอย่างไร้ความปราณี บางคนพูดว่า ครั้งล่าสุดที่ฉันดูวิดีโอนี้ ฉันหัวเราะจนปวดท้อง เขาเป็นเท่าทารกที่เอวมารวมเป็นหนึ่ง มีบางคนพูดว่า เฉินยูเฟยคนนี้เปิดตัวยิ่งใหญ่ จากนี้ไปเขาจะเป็นนักแสดงตลกในโลกโบราณวัตถุจินหลิง ยังมีคนพูดว่า เฉินยูเฟยคนนี้น่าทึ่งจริง ทักษะทางวิชาชีพย่ำแย่มากยังกล้ามาเป็นผู้จัดการทั่วไปของจี้ชิงถัง จี้ชิงถังไม่มีใครแล้วหรือ ฉันยินดีไปเป็นผู้จัดการทั่วไปให้ บางคนถึงกลับคร่ำครวญ ถ้าฉันเป็นเฉินยูเฟย ฉันคงเอาหัวพุ่งชนเต้าหู้ฆ่าตัวตาย จากนี้จะมีหน้าอยู่ในวงการโบราณวัตถุอีกไหม บทที่ 6418 เวลานี้ เฉินยูเฟยรู้สึกอับอายอย่างยิ่ง ได้แต่ซ่อนตัวอยู่ในห้องทำงานผู้จัดการจี้ชิงถัง ปฏิเสธพบผู้มาเยี่ยม เดินไปมาในสำนักงานด้วยความตึงเครียดจนพื้นรองเท้าสึก ไม่รู้ต้องทำอย่างไร ไม่เพียงรู้สึกอับอายเท่านั้น แต่ยังกังวลและโกรธเคืองอย่างมาก ความอับอายไม่จำเป็นต้องพูด ตอนนี้เขารู้สึกน่าละอายยิ่งกว่านั่งถ่ายอุจจาระกลางถนนในเวลากลางวันแดดเปรี้ยง ส่วนความวิตกกังวลนั้น ย่อมวิตกกังวลเรื่องหน้าที่การงานของตนเอง หากซ่งหวานถิงรู้เรื่องนี้ ตนเองต้องตกงานแน่นอน ส่วนความโกรธนั้น แน่นอนต้องไปลงที่จางเอ้อเหมา เขารู้สึกว่าที่ตนเองเป็นเช่นทุกวันนี้ เพราะจางเอ้อเหมา หากจางเอ้อเหมาไม่ได้คิดไอเดียแย่ๆเช่นนี้ ตนเองจะตกอยู่ในสภาพนี้ได้อย่างไร แต่เนื่องจากตอนนี้จางเอ้อเหมามีอำนาจวาสนา เขาไม่กล้าไปหาเรื่องจางเอ้อเหมา เขาทำได้เพียงหวังว่าความร้อนแรงของเรื่องนี้จะผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกัน ก็หวังว่าซ่งหวานถิงจะไม่ใส่ใจเรื่องนี้ โดยวิธีนี้ เขาเก็บตัวให้เรื่องซาไป ค่อยออกไปพบผู้คนได้อีกครั้ง เวลานี้ซ่งหวานถิงไม่มีเวลาใส่ใจเรื่องบนถนนโบราณ แต่บังเอิญข่าวนี้เข้าหูนายท่านซ่งที่เกษียณว่างอยู่ที่บ้าน นายท่านซ่งเป็นนักสะสมเช่นกัน แต่เขาชื่นชอบภาพวาด ภาพอักษร และเครื่องลายคราม ไม่ค่อยสนใจเรื่องเครื่องสำริด แต่เขามีเพื่อนมากมายในแวดวงโบราณวัตถุจินหลิง ดังนั้นเขาจึงได้ยินเรื่องนี้จากกลุ่มเล็กๆของเขาหลังรับประทานอาหารกลางวัน เมื่อนายผู้เฒ่าได้ยินว่าผู้จัดการคนก่อนของจี้ชิงถังกลับมา รับเงิน 20 ล้านหยวนภายในค่ำคืนเดียว เขาเริ่มให้ความสนใจกับเรื่องราวทั้งหมด เมื่อเขาเห็นวิดีโอของเฉินยูเฟย ทันใดนั้นเขาโมโหอย่างมาก ตามความเห็นของนายผู้เฒ่า เฉินยูเฟยทำให้จี้ชิงถังอับอายอย่างไม่อาจให้อภัย ตอนนี้ทุกคนในจินหลิงรู้แล้วว่า ผู้จัดการทั่วไปของจี้ชิงถังเป็นคนไร้คุณภาพที่น่าอับอาย อนาคตจี้ชิงถังจะมีชื่อเสียงได้อย่างไร เขารีบโทรหาซ่งหวานถิงทันที ซ่งหวานถิงอยู่ในสำนักงานทบทวนรายงานความคืบหน้าของโครงการสำคัญหลายโครงการ เธอรับโทรศัพท์จากนายผู้เฒ่า ถามด้วยความเคารพ คุณปู่โทรหาฉันมีเรื่องอะไร นายท่านส่งตรงเข้าประเด็น ถามเธอว่า หวานถิง เฉินยูเฟยจากจี้ชิงถังคนนี้ คุณคิดจะจัดการเขาอย่างไร เฉินยูเฟยซ่งหวานถิงนึกถึงวิดีโอที่เธอเห็นเมื่อเช้า พูดด้วยรอยยิ้ม ฉันเคยคิดว่าคนคนนี้ไม่มีความสามารถมากนัก แต่บังเอิญเห็นวิดีโอเมื่อเช้านี้ รู้สึกว่าเขาอาจยังมีพรสวรรค์ที่แท้จริงอยู่บ้าง หากให้เวลาเขา จี้ชิงถังอาจพบความก้าวหน้าใหม่ได้อีกครั้ง นายท่านซ่งถามต่อ คุณไม่ได้ติดตามความคืบหน้าหลังจากนั้นใช่ไหม ซ่งหวานถิงตอบว่า ไม่ได้ติดตาม วันนี้ฉันมีเรื่องต้องจัดการมากมายจึงไม่มีเวลาสนใจ เกิดอะไรขึ้น ใช่มีความคืบหน้าอะไรใหม่ นายท่านซ่งพูดด้วยความโกรธเคือง สิ่งที่เจ้าเด็กน้อยพูดในวิดีโอนั้นฟังดูน่าเชื่อถือดี แต่เมื่อเช้านี้โจเหลียงหยุนขายพระพุทธรูปในวิดีโอไปราคา 20 ล้าน ปรากฏว่าพระพุทธรูปสำริดไม่ใช่ของปลอมสร้างเลียนแบบราชวงศ์หมิงตามที่เฉินยูเฟยพูด แต่เป็นพระสุบินทเถระเคลือบทองอายุ 800 ปีของราชวงศ์ซ่งเหนือ ครั้งนี้ใบหน้าของจี้ชิงทั้งเราสูญเสียไปหมดสิ้น อะไรนะซ่งหวานถิงอุทานเสียงดัง พระพุทธรูปสำริดในวิดีโอ เป็นของราชวงศ์ซ่งเหนือ ใช่ ชายชราพูดด้วยความโกรธเคือง เห็นของราชวงศ์ซ่งเหนือเป็นของปลอมเลียนแบบราชวงศ์หมิง ตาบอดขนาดนี้ได้อย่างไร ประเด็นสำคัญคือเขาเป็นผู้จัดการของจี้ชิงถัง วงการโบราณวัตถุให้ความสำคัญกับความเป็นมืออาชีพมากที่สุด หากชายคนนี้ยังเป็นผู้จัดการต่อไป คนนอกต้องคิดว่าจี้ชิงถังเป็นร้านไม่มีระดับ ยิ่งพูดนายผู้เฒ่ายิ่งขุ่นเคือง พูดอย่างไม่เก็บอารมณ์ ที่สำคัญคือ ความคิดเห็นในวิดีโอของเด็กน้อยนี้มียอดไลค์เป็นหมื่น ยอดวิวหลายแสนจนถึงล้าน ช่างน่าอับอายเหลือเกิน ซ่งหวานถิงรับรู้ถึงความร้ายแรงของปัญหานี้ พูดอย่างรวดเร็ว คุณปู่กรุณารอสักครู่ ฉันจะให้แผนกทรัพยากรบุคคลตรวจสอบสถานการณ์ในขณะนี้ หากพบความผิดจริงจะดำเนินการไล่เฉินยูเฟยออก ไม่ให้เขาทำงานในจี้ชิงถังต่อไป